แม่งตีกูเป็นลูกเลย
ซองอซองอซองอในยางอะไร ซองอซองอซองอในยางอะไร ซองอซองอซองอแปลว่าอะไร ถ้าคิดไม่ออกจะบอกให้ลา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 
ซองอแปลว่าอะไรวะ
ซ่อนเงินก็ยังไง หมอจอมอจออะหมอจอแปลว่าอะไร มอจอมอจอมอจอแปลว่าอะไร ถ้าคิดไม่ออกจะบอกให้ลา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 
มอจอแปลว่าอะไรวะ
เมียเจอก็ยังไง
อ๋อ ยอมอยอมอยอมอแปลว่าอะไร ยอมอยอมอยอมอแปลว่าอะไรถ้าคิดไม่ออกเราจะบอกให้
ลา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  ยอมอแปลว่าอะไรวะ
แปลว่า ควาย